ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์มีผ้าไหมมือสองนะคะ คุณแม่ลงคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่หยิบยกเป็นชุดยาวเหมือนคุณแม่ใส่นะคะ มีมา4ชุดนะช่างเอามาส่งเมื่อกี้นี่ค่ะ ค่ะนี่ชุดยาวเหมือนคุณแม่ใส่นะคะ ค่ะไซส์นี้ ไซส์38นะคะ ค่ะเป็นไซส์38ค่ะ ชุดยาวเหมือนคุณแม่ใส่แบบนี้นะคะ ค่ะไซส์38คุณแม่ใส่ไซส์40ค่ะ ค่ะราคา 1,500 บาทนะคะ เป็นชุดยาวค่ะ ชุดแสกชุดยาวนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ เท่ากับราคาส่งนะคะ ค่ะคุณแม่ขายเท่ากับราคาส่งนะคะ ส่งลูกค้าก็ 1,500 ค่ะ ค่ะชุดพวกนี้คุณแม่เคยถามที่สวนจตุจักรและก็ดีโอสยาม เขาขายชุดละ 4,500 นะคะ ค่ะคุณแม่ขายในนามเท่ากับราคาส่ง 1,500 บาทค่ะ เป็นชุดเดทชุดแสกค่ะ ชุดบางคนเขาก็เรียกชุดเดทค่ะ คุณยายชุดยาวชุดแสกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ใส่สบายนะคะ ค่ะใส่สบายพลิ้วค่ะ ใช้ผ้าสองผืนนะคะ ค่ะใช้ผ้าสองผืนค่ะ พวกนี้ต้องใช้ผ้าสองผืนค่ะ มันเป็นชุดยาวค่ะ มันจะยาวค่ะ ยาว ยาวแบบว่าไม่ต้องไปหาผ้าถุงอีก ไม่ต้องไปหาวิ่งหาเสื้อมาใส่คู่กันค่ะ เป็นชุดเดียวเลยค่ะ ใส่ได้สบายนะคะ เดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ค่ะใส่สบายนะคะ หมายไอไซส์38ค่ะ ค่ะมีกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ค่ะมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใส่ สัมภาระทุกอย่างนะคะ เวลาเราเดินทางนะคะ ค่ะใช้ ใส่สบายค่ะ ชุดยาวค่ะ หมายเลข ไอ้หน้าอก38นะคะ ค่ะ38ไซส์38ค่ะ อันนี้เป็นไซส์42นะคะ คอเชิ้ตค่ะไซส์42ค่ะไซส์นี้ค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ เป็นไซส์42ค่ะไซส์นี้ค่ะ ค่ะอยู่ที่ราคา 1,500 บาทเท่ากันนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ ใส่สบายนะคะ เป็นผ้ามือสองตัดมาจากผ้ามือสองนะคะ ค่ะคุณยายขายถูกมากค่ะ 1,500 นี่ก็ค่าช่างก็500 บาทแล้วค่ะ ค่าผ้าอีกค่ะ ค่ะคุณยายขายแบบให้ลูกค้าใส่ทุกคนค่ะ ขายแบบราคาเบาๆสบายๆนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ไซส์42ค่ะ ไซส์นี้ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะไม่มีตำหนินะคะเพราะว่าที่ตรงไหนมีตำหนิช่างเขาก็หนีบออกแล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะไซส์42ค่ะไซส์นี้ค่ะ ค่ะเป็นไซส์42เวลายกขึ้นเวลาแดดผ่าน มันจะเป็นเปลี่ยนสีเลยค่ะเพราะว่าช่วงคุณยายถ่ายทำคลิปนี้ มันจะแดดส่องตลอดค่ะช่วงนี้ค่ะ มันก็มีผ้าม่านปิดอยู่นะคะแต่ว่าการแสงค่ะแสงของพระอาทิตย์มันจะ แสงแดดมันจะส่องมากค่ะ ค่ะนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะไซส์42นะคะ ค่ะไซส์นี้ไซส์40นะคะไซส์นี้ไซส์40ค่ะมี42 38 4 40ค่ะไซส์40ราคา 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะ ต้องใช้ผ้าสองผืนค่ะประกบกันนะคะ ค่ะต้นทุนสูงมากนะคะใช้ผ้าสองผืนเนี่ยค่ะ ค่ะนี่ไซส์40ค่ะไซส์นี้ไซส์40นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นชุดยาวเหมือนคุณยายใส่นี่แหละค่ะวันไหนที่คุณยาย มีผ้าพวกนี้มาคุณยายก็ต้องใส่ให้ลูกค้าดูค่ะ อันนี้ไซส์38ไอ้นี้คุณยายใส่ไซส์40นะคะ ค่ะไซส์40นะคะนี่ก็ไซส์40ค่ะ ค่ะไซส์40ราคา 1,500 บาทนะคะมีอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ นี่ก็ไซส์38นะคะ ค่ะไซส์38ค่ะเป็นผ้าชุดยาวค่ะชุดแสกชุดยาวค่ะ ยาวมากนะคะผ้าสองผืนนี่ค่ะ บางท่านบอกว่า เอายาวกว่านี้ค่ะไม่สามารถทำยาวกว่านี้ไปได้นะคะ เราทำที่เราทำได้นะคะเพราะว่าผ้าสองผืนความยาวมันก็สุดผ้าสองผืนแล้วค่ะ ความยาวลงไปนี้คือความยาวเท่าผ้าเท่าไหร่ก็คือได้ความยาวเท่านั้นค่ะ ค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนติดตาตุ่มแล้วค่ะมันก็ยาวมากแล้วค่ะ ค่ะไม่มีผ้ายาวกว่านี้ไปอีกนะคะเพราะว่าเราใช้ผ้าสองผืนแล้วค่ะ อันนี้ไซส์38ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะไซส์38ค่ะไซส์นี้ค่ะ ค่ะชุดยาวค่ะชุดแสกชุดยาวนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะใส่เดินขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เดินทางค่ะสบายมากนะคะ เพราะว่า ผู้สูงวัยแล้วเราไม่ต้องใส่กางเกงค่ะเราใส่แบบนี้ค่ะใส่สบายมากค่ะ ค่ะเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ คุณยายก็ใส่แต่แบบนี้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะเท่ากับราคาส่งนะคะ ค่ะคุณยายส่งลูกค้าก็ 1,500 เหมือนกันค่ะ ค่ะทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะทักคุณแม่มาค่ะสนใจเบอร์ไหนไซส์ไหนก็ทักคุณแม่มาวันนี้ได้มา ช่างเขามาส่งอยู่4 ชุดนะคะเพราะว่าช่างก็ตัดไม่ทันค่ะ ค่ะตัดวันหนึ่งก็ไม่ได้ตัวหนึ่งนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ติดตาม คุณแม่มาตลอดนะคะขอให้สุขภาพดีทุกท่านค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ